เอาหญ้าลงให้น้องควายเร็ว นี่ค่ะ แต๋วแหววกับ
อร่อยเหลือเกินนะเจ้าเต้า
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องเชฟ Homdin Channel ค่ะ ค่ะ สวัสดีครับน้องกิ๊บเต็มจ้ะ มื้อนี้ก็คือเก่าละจ้า เอาน้องงัวมากินหญ้าอยู่สวนห้วยของเฮาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ น้องกิ๊บเต็มกำลังแต่ป้อนใบมะดันเนาะค่ะเนาะ ให้น้องงัวค่ะ น้องงัวเพิ่นก็มากินเนาะค่ะเนาะ น้องงัวน้อย เจ้ากระต่ายเนาะค่ะ นี่ค่ะ กระต่ายน้อยของเฮาเนาะค่ะเนาะ
กินให้สบายใจ
ค่ะ ก็กินหญ้าไปได้จะหมดแล้วเนาะค่ะเนาะ ลุงบัตรก็ยังไปหาหญ้ามาให้เพิ่นอีกอยู่เนาะจ้ะ ค่ะ กินไปละรถหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เจ้ากระต่ายกินใบบักดัน
อร่อยเชียว
อร่อยจริงเหรอ
หญ้าไปหมดเลยอ่ะ
น้องกิบเต็มชิมหรือยังว่ารสชาติเป็นยังไง
ไม่ น้องกิบเต็มไม่ชิมเลย
ทำไมล่ะ
ให้น้องกระต่าย
มันก็จะออกเปรี้ยวๆนั่นแหละ แต่ลูกมันเปรี้ยวเนาะ ใบมันก็ต้องเปรี้ยวเหมือนกัน
กินได้เหรอ
กินได้ ชิมดิ ชิมดิ เป็นยังไง เป็นยังไงอ่ะ
กินแล้ว
เอาไปเปรี้ยวอะแหละ ก็ใบมะดันเนาะ ลูกมันคนก็กินได้ วัวก็กินได้
กินได้หมดเลย
น้องวัวของเฮาค่ะ กินหญ้าแล้ว แต่บ่ทันแล้วหรอกจ้า ที่กินหญ้าหมดไปรถหนึ่งแล้วค่ะเนาะ ลุงบัตรกำลังไปเอามาให้อีกอยู่แล้วค่ะ นี่ค่ะ หมดไปละรถหนึ่งค่ะ ค่ะ บรรยากาศมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เมฆอะ
ไม่มีใครมากินด้วยเลย
เริ่มขึ้นมาหลายแล้วเนาะค่ะเนาะ เมฆฝนเนาะค่ะ ตกได้ทุกมื้อทุกมื้อเนาะค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ช่วงนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ
น่ารักมาก
นี่ค่ะ น้องแต้แววกินหญ้าอยู่ฝั่งนี้ เพิ่นได้ยินเสียงรถลุงบัตรมาเนาะค่ะเนาะ หูผึ่งเลย แต้แววหูผึ่ง น้องกิเต้มาเบิ่งแต้แววหูผึ่งเลย ได้ยินเสียงรถลุงบัตร ลุงบัตรขนหญ้ามา เบิ่ง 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 แนมละ แนมหาละ
กินไหม กินไหม กินไหม
อ่าน มาแล้ว แล้วก็เต้วิ่งมารับลุงบัตร อ่ะ น้องกิเต็มถอยมา
โลโล
แต้แววไปรับลุงบัตรแล้ว นี่ค่ะ
กินเลย รีบกิน รีบกินนะ รีบกินนะ
มาแล้วรถหนึ่ง นี่ค่ะ เนี่ย เอาไปช่วยลุงบัตรเอาหญ้าลงให้น้องควายเร็ว นี่ค่ะ แต้แววกับเอ๋ยเจ้าเพิ่นเนาะค่ะเนาะ น้องกินเต็มแล้ว นี่ค่ะ กินให้อิ่มกินให้อิ่ม
จะได้ไม่ต้องโมโห
มื้อนี้ก็สิได้แล่นเข้าคอกกลับคอกเร็ว คือเก่าแล้วลุงบัดเอ้ย เมฆขึ้นมาหลายละเมฆฝนนะเผากินนะเร็วเร็ว
พอกิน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 พอเมื่อ
เขากินแล้วก็หลีกกลับของนะคะพอแล้วพอแล้วลุงบัดหลายแล้ว ไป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  เอาไปให้น้องงัวเนาะ
กินให้อิ่มเลย
น้องงัวก็ให้ตามนี่ก็ได้ตัวนี้นี่ บ่ต้องเข้าไปข้างใน ค่ะ ให้ตามหัวขั้นหัว
จะเป้ากินนมแล้ว
เอากล้องไว้เขาเอามากินข้างนอกกันเลยลุงบัดต่อเขาไปดอก ค่ะหญ้าอีกกล้องนึงกล้องเก่าเพิ่นเนาะค่ะเนาะได้น้องงัวก็ออกมากินน้ำแล้วก็ปล่อยเพิ่นออกมา นี่ค่ะแล้วก็มากินคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แต่แหววก็สิกินกล้องนั่นแล้วสิกินกล้องนี่อยู่แต่แหววนี่
คิดไม่ออก
แต่แหววนี่ขี้ดื้อแฮง อยากกินกล้องนั่นอยากกินกล้องนี่ นี่ค่ะ
พี่อีโต้เรียกได้แล้ว
โอ้น้องงัวของเขาก็สลอนสเลน เมื่อน้องกิเต้เมื่อวานบอกว่ามีเรื่องอะไรจะเล่าให้ฟัง
อ๋อพี่อีโต้เลือกได้แล้ว
เลือกอะไรจ๊ะ
ว่าจะเป็นแฟนกับใครได้
อะไรพี่โตเลือกว่าจะเป็นแฟนกับใคร จริงเหรอ แล้วเป็นแฟนกับใครอ่ะ
เจ้าหัวจุก
เจ้าหัวจุก จริงเหรอ พี่โตบอกจะเป็นแฟนกับเจ้าหัวจุก โอ้ยตายละ พี่โตเนี่ยเขาแฟนเยอะเขารูปหล่อ เนี่ยแฟนเยอะทั่วบ้านทั่วเมืองแล้ว พี่โตน่ะ
ใช่เยอะ
พี่โตรูปหล่อนะพี่โตอ่ะ
ใช่รูปหล่อมาก
รูปหล่อนิสัยดีนะพี่โตเราอ่ะ
น่ารักด้วย
ใช่น่ารักเลย
จะให้น้องกินเต็มจับเลย
ใช่แล้วนี่
น่ารักที่สุด
ใช่แล้ว ไปช่วยลุงบาทเอาหญ้าให้น้องงัวเร็ว ไป น้องกินเต็มมา ช่วยลุงบัตรเนี่ยเอามาให้เด็กๆตรงนี้ด้วย
เด็กๆ
นี่เอาไปหอบหญ้ามา
หา
เนี่ยมาทางนี้ด้วย นี่ ไปเร็ว
ถอยก่อนถอยก่อนเอาคาดออกเร็ว
เอาคาดออกมาเอาคาดออกมาเดี๋ยวลุงบัตรมาเข้ามาเร็ว มา นี่ค่ะ ไม่ต้องเข้าไปเพราะเข้าไปวุ่นวายเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเอาไว้แถวๆนี้เพิ่นกินเนาะค่ะเนาะ ในระหว่างหัวนี่นะจ๊ะ มาทางนี้เลยลุงบาสมาทางนี้อีกนี่มายมนี่อีก ว่า นะคะ มาจุ่มนี่อีก พี่จุ่มพี่ ถอยมาเดี๋ยวพี่เต็มถอยมา จ้า
เต็ม
เดี๋ยวเอาคาดขอคาดลงหน่อยเร็วเอาไว้บันนี้จุ่มนี่
ขอคาดหน่อย ถือขาเปล่า
ถือว่า ถูกไหมจ๊ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้ลุงบาทพาไปเอาผีผวน
ผีส่วน
เราคิดเต็มเพนพอไปเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ลุงบัตรก็ทำความสะอาดแถวนี้ก่อนนะคะเนาะ แถวหญ้าให้น้องงัวเพิ่นเนาะค่ะ ออกมา ค่ะ ไปเบิ่งน้องงัวเพิ่นกินหญ้าทางนี้นะคะเนาะ อันน้องกินเต็มไหนตัวไหนมั่ง
นี่
นี่ค่ะได้เพิ่นกินหญ้าอิ่มแล้วเพิ่นก็สิได้
กลุ่มนี้มี
ออกมากินน้ำเนาะค่ะเนาะก็สิได้พักผ่อนเนาะค่ะเนาะ
กลุ่มนี้มี
มีอะไรมั่ง
เจ้าจอย เจ้าหวาน เจ้าหูด่าง
ไหนมาทางนี้อีก
เจ้ากระต่าย เจ้าสวย เจ้าดอกบัว เจ้าอีโต้ เจ้าต้นกล้า เจ้าเป้า เจ้าหูยาว
เบิ่ง
เจ้า
ใครอีกเอาซุ้มหัว
หัวจุกหัวจุก
นี่ซุ้มหัวกินอีหยังกันอยู่แถวนี้เอ้ยซุ้มหัวกินหยังนะ
นะเจ้าน้ำตาลด้วย มาดูกลุ่มนี้
กินเยอะกินแยะเลยกองอื่นมีเยอะแยะไม่ไปกินทำไมชอบมาแย่งกันกินอยู่กองเดียวเนาะ
สงสัยมีเพื่อนเยอะ
สงสัย เพื่อนเยอะแล้วมันอร่อยเนาะ พี่โต้พี่โต้พี่โต้อย่าไปหวงลูกสิหวงน้องสิพี่โต้
ใช่ โอ้อยู่ใกล้ผู้สาวเลย
นี่นี่ นี่แกผู้สาวหลาย พี่โต้ชอบกินกับผู้สาวหลายๆคนหลายๆตัวเนาะ นี่ผู้สาวเยอะเลย
น่าอยู่ใกล้ๆแฟน
ดูสิ หญ้าก็มีอยู่หลายกองมากินอยู่กองเดียวเนาะค่ะเนาะ
สงสัยอยากอยู่กับพี่อีโต้
เอ อแปลกจริงเลย
เป็นอะไร
เนาะนี่ไง
ใช่
นู้นทางนู้นก็มี
กล้องบักเล็กหนึ่งมากินตรงเนี้ย
ทางนู้นก็มีลุงบัตรเอาให้ทางนู้นก็มีไม่มีตัวไหนกินไม่อร่อยแล้วก็มากินด้วยกันถึงจะอร่อยใช่ไหม
ไปกินกับพี่อีโต้
น้องกินเต็มมากินรวมหัวกันกินแบบนี้อร่อยเหมือนเรากินส้มตำเลยไหม
อร่อยดี
ส้มตำมากินหลายๆคนก็อร่อยนะ
อืม
นะ นี่นะเห็นไหมเห็นไหม
ใช่ แต่บดเร็ว
เออ <laughs> มันก็เบิดเร็วแล้วเนาะกินหลายโตเนาะนี่เห็นบ่นี่เห็นบ่ มาสุมหัวกินกันอยู่แถวนี้แหละนี่เห็นบ่นี่ ทำไมถึงจะอร่อยจริงๆเลยตรงเนี้ย
งามๆเลย
หญ้ามีตั้งหลายกองเนาะค่ะบ่ไปกินเนาะค่ะ
กองนู้นมี3เอง
เอามาทางนี้อีกเด้อลุงมาเด้อมาหนึ่ง
อร่อยเกิน
เนี่ยอร่อยมากเลยกองนี้ดูสิ
ดูดิ
มีกี่ตัว มีกี่ตัวนะกินเต็ม
ยังไม่ได้เละ 1 2
ทำไมมันอร่อยจังเลยตรงเนี้ย
3 4 5 6 7 8 9
9 ตัวเลยเหรอ
9 ตัว
เอา มันอร่อยจริงเลยตรงเนี้ยเอาเอา
เอาที่เจ้าดอกบัวด้วย 10ตัวเลย
110 ตัวเลย
เจ้าดอกบัวด้วย
ดูสิ อร่อยจริงๆเลยเนี่ยไว้ตรงนี้ด้วยก็ดีเลยตรงเนี้ย เนี่ย
อร่อยซะเกิน
นี่ลุงบัตรเนี่ย เอาเบิร์ดแล้วบ่ เอาหมดแล้ว ดูทางนู้นบ้างไม่มีใครไปกิน โอ้โห ยุ่มย้ำยุ่มย้ำเลยเนาะ
ใช่ ยังไม่ได้แนะนำเลย
ยุ่มย้ำยุ่มย้ำเลย นี่ โอ้โห มันแซ่บหลายเด้อหญ้ากล้องนี่
กลุ่มนี้ใกล้หมดแล้ว
แซ่บหลายแซ่บหลาย พูดหญ้าอีกกองลูกใบกองไว้ฟังหุ่นเนาะค่ะเนาะนู้นมีใครไปกินเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ <laughs> หญ้ากองนี้มันสิแซ่บคักอยู่ นี่ น้องงัวของเฮานี่ มักสิมาหยาดกันกินเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ
ใกล้หมดแล้ว
เนี่ย กลุ่มนี้มีสามตัวนะจ๊ะเนาะ
แต่ใกล้หมด
เห็ดแดงฮะ
ใช่
นี่ค่ะ มื้อเช้าไปไสมาน้องอีเต็ม
ไปดูคลิปเอานะ
อ่ะ ให้ไปดูคลิปเอา เล่าไม่ได้เหรอ
เล่านิดหน่อย ก็คือที่เมื่อกี้เต็มไปไม่ค่อยบ่อยอะ ไม่ค่อยบ่อย
ไปไหนมา
ปลากุ้ง
ไปปลากุ้ง ไปน้ำปลาของเฮาเนาะค่ะเนาะ น้องกิเต็มตั้งใจเต็มที่ ว่าสิไปเก็บเห็ด แต่เห็ดบ่มีเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มีดอกเดียว โอ้ย นี่ค่ะ เอามาเบิ่งทางนี้ มาเบิ่งทางนี้อีก
อร่อย
ก็ยังสุมหัวกันกินอยู่คือเก่า อร่อยอร่อยแฮง
ใช่
นั่น
ไม่มีใครอยากกินของพี่กิเต็มแล้ว
นั่น อร่อยมากเลย
อร่อยเหลือเกินนะเจ้าเป้า
ดู
เวลากำลังเคี้ยวก็ รู้สึกอร่อยอร่อยเหลือเกิน
ค่ะ อร่อยก็ให้เขากินไป เนาะ
ใช่
เก็บเชือกก่อนนะน้อย เดี๋ยวมานะน้อยนะ
นี่ค่ะ ส่วนน้องแต้แววของเฮานะคะเนาะ นี่ค่ะ กินอยู่กับแม่เพิ่นเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ
อร่อยอร่อย อันนี้ยังไม่เบิดเลย
จ้ะ น้องควายของเฮาเนาะค่ะ แยกกินเนาะค่ะเนาะ ค่ะ น้องงัวเพิ่นก็กินอยู่ในสวน น้องควายเพิ่นกินอยู่ข้างนอกเนาะค่ะเนาะ ค่ะ กินแล้วก็พาเพิ่นลงน้ำ แล้วก็จะเขาไปอยู่ในสวนเนาะค่ะเนาะ ไปนอนต้มเนาะค่ะ นี่ค่ะ น้องกิเต็ม มา มาจบคลิปมา ค่ะ เอาหญ้าให้น้องงัวแล้ว พอแล้ว เพิ่นกินแล้วจะได้พักผ่อนต่อมา ก่อนจบคลิปฝากหยังเนาะจ้า
ฝากกดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องพุทธเกษตร Homdin Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆต่อไป
จ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบายครับ